เอาละครับคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวเราจะมาต่อที่เรื่องที่สองคืนนี้ครับจากสายของคุณต้นน้ำชื่อเพราะมากผมชอบจังเลยอ่ะชื่อนี้นะฮะเรื่องราวเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่ต้นน้ำเนี่ยจะเจอด้วยตนเองนะครับเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเกิดที่บ้านในกรุงเทพครับเรื่องนี้ผ่านมาได้สิบเอ็ดปีแล้วเรื่องราวของบ้านสองวิญญาณครับเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นไงเรามาติดตามรับฟังเรื่องนี้พร้อมๆกันดีกว่าครับสวัสดีครับต้นน้ำชื่อเพราะมากเลยพี่เก่งขออนุญาตทักชื่อก่อนเลย
สวัสดีครับ ครับ ครับผมพี่
โอเคครับเรื่องราวย้อนกลับไปเมื่อสิบเอ็ดปีที่ผ่านมาที่บ้านของแฟนเราเนี่ยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ
คือเมื่อย้อนกลับไปประมาณปีห้าสามครับ
อือฮึ
ประมาณปีห้าสามช่วงนั้นเนี่ยคือผมกำลังเรียนต่ออยู่นะครับ
ครับ
แต่ว่าแฟนแฟนผมนะครับเขาจะอายุมากกว่าผมประมาณสักสามปีเขาทำงานละ
อืม ครับ
นะครับแล้วผมกับแฟนนะครับก็จะอยู่กันคนละที่
อืม
อือฮึซึ่งส่วนใหญ่อะครับแฟนผมก็จะมาอยู่ที่บ้านผมซะมากกว่าในกรุงเทพเหมือนกัน
ครับ
นะครับก็ อยู่อยู่อยู่ไปอะครับสักพักหนึ่งแฟนผมเขาก็แบบอยากจะซื้อบ้านอย่างเงี้ยครับ
อืม
เขาก็เลยแบบไปดูโครงการบ้านมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นโครงการที่ใหญ่แบบโอ้โหชื่อเสียงโด่งดังในกรุงเทพ location ดี
ครับ อืม อืม
ทุกอย่างคือดีหมดอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยตัดสินใจซื้อ
ครับ อืม
เนี่ยครับแต่ประเด็นก็คือว่าก่อนหน้านั้นนะครับก่อนที่เขาจะซื้อตอนที่ไปดูหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือไม่ได้ไปด้วยเพราะว่ามีติดเรียนบ้างติดงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยไม่รู้ คือรู้ว่าอยู่ตรงนั้น แต่ไม่รู้ว่าคือส่วนไหนอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
หลังจากนั้นก็แฟนผมก็เลยย้ายเข้าไปอยู่นะครับ
ครับ
แต่ต้องขอบอกก่อนเลยว่าหมู่บ้านเนี้ยครับมันเป็นหมู่บ้านจัดสรรที่มันใหม่มาก
อืม
แล้วแฟนของผมอะครับเขาจะไปอยู่เป็นหลังแรกๆคือแบบอารมณ์ประมาณสิบหลังแรกเลยอะครับที่ไปอยู่เพราะเสร็จแล้ว
อืมอืมอืม ครับ
แต่ในโครงการมีประมาณหนึ่งร้อยหลังอย่างเงี้ยครับ
โอ้โครงการใหญ่นะน่ะอ่าฮะ
โครงการใหญ่ครับ
ครับ
ประมาณหนึ่งร้อยหลังแฟนผมก็เข้าไปอยู่มาได้สักประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์อย่างเงี้ยครับแล้วก็มีวันหนึ่งแฟนผมก็มาที่บ้านผมเงี้ยครับเออมานอนที่บ้านผมเงี้ยครับแล้วเขาบอกผมว่าเออเดี๋ยวคืนพรุ่งนี้ไปนอนเป็นเพื่อนเขาหน่อยนะที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม
คือผมอะครับต้องเล่าก่อนว่าผมอะเป็นคนที่ไม่กลัวผีหรืออะไรเลยไม่กลัวเลย
ครับ
เงี้ยครับ
อือฮึ
ผมก็เลยผมก็เลยแซวเขาอย่างเงี้ยครับว่าแบบกลัวหรอทำไมเจอผีหรอผมถามเงี้ยครับเขาก็เลยบอกไม่มีไม่ได้เจอนะอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบแค่อยากให้ไปอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืม ครับ
อือฮึผมก็เลยอ่ะโอเคก็นอนใช่ไหมครับรุ่งเช้าเขาก็เขาก็ทิ้งกุญแจบ้านเขาอะครับไว้ให้ผม
อือฮึ ครับ
แล้วเขาก็บอกไว้แล้วแหละว่าอยู่ตรงไหนตรงไหน
อืม
เขาก็ไปทำงานอ่ะผมก็มีหน้าที่ไปเรียน
อืม ครับ
ผมเรียนเสร็จช่วงประมาณสัก บ่ายๆอะครับบ่ายสามหรือสี่โมงอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
เรียนเสร็จปั๊บผมก็โอเคก็ไปเลยก็ไปที่บ้านเขาซึ่งเขายังไม่เลิกงานแน่นอนอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ผมก็ไปปั๊บเข้าหมู่บ้านไปโอ้โหโครงการโครงการคือใหญ่เลยอะครับอย่างเงี้ยโครงการ
อืมอือฮึ
รปภรปภอย่างเงี้ยครับโอ้โหใหญ่มากแต่ว่าสิ่งที่ผมกำลังเห็นก็คือว่า มันมีบ้านอีกเยอะมากที่มันยังไม่เสร็จอะครับ
อ๋ออาๆๆๆๆนึกออกแล้วนึกออกอืมๆๆครับอือฮึ
ครับ คือคือหลังไหนเสร็จก็เข้าไปอยู่ก่อนได้อย่างเงี้ยครับพี่
อืม อืมอืม
อือฮึแล้วไอ้แฟนผมคนเนี้ยก็คือเขาดันไปซื้อเป็นคนแรกๆก็เลยได้บ้านหลังที่เสร็จก่อน
ครับ อืม
อือฮึกับอีกประมาณสิบหลังอย่างเงี้ยครับที่เสร็จแล้วจากหนึ่งร้อยหลังนะครับ
ครับ แล้วไอ้สิบหลังที่ว่าเสร็จแล้วเนี่ยมันอยู่ในละแวกเดียวกันเปล่าซอยเดียวกันหรือว่าอยู่ห่างกันตรงนี้หลังหนึ่งตรงนี้หลังหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถ้าในซอยแฟนในซอยบ้านของแฟนผมอะครับจะมีบ้านแฟนผมหลังเดียวที่มีคนอยู่
ครับ หลัง หลังเดียวโดดๆเลยเหรออุ๊ยเออๆ
ใช่ครับ หลังเดียวซึ่งเกือบจะสุดซอยละ
ครับ
ก็คือต้องผ่านมาหนึ่งซอยจะมีประมาณยี่สิบหลังเนี้ยครับ
อืมๆ
ต้องผ่านมาเป็นหลังที่สิบเก้ายี่สิบแล้วอะครับ
ครับ
แล้วก็หลังอื่นๆก็จะอยู่ที่มีคนอยู่นะครับก็แบบบางซอยก็จะมีสองหลังห่างๆกัน
อืม อือฮึ ครับ
สามหลังไกลๆกันอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
ผมก็อ่าโอเคบ้านเลขที่นี้ผมก็โอเค
ครับ
ไปไขกุญแจปั๊บ ตึ๊ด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 เข้าไปในบ้านผมก็ไปนั่ง
อืม
ที่ห้องรับแขกอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ผมก็วางกระเป๋าผมก็หยิบแล็ปท็อปขึ้นมาอย่างเงี้ยครับก็เปิดทีวีไปแล้วก็นั่งทำงานนั่งเล่นนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
ประมาณสักช่วงห้าโมงห้าโมงกว่าๆอย่างเงี้ยครับ
อืม
หมาหอนครับพี่
เออ
หมามันหอนเสียงดังมากจนผมแบบเอ๊ะ ทำไมหมามันหอนด้วยเหรอตอนห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นนี่นะ
ใช่ครับพี่มันหอนดังมากแล้วนานมาก
เออ เออ
ผมคือคือในใจผมตอนนั้นนะครับคือเนื่องจากผมเป็นคนไม่กลัวผีผมก็เลยแบบหรือว่าแถวนี้อยู่ใกล้วัดผมคิดอย่างนี้นะครับ
ครับ เออๆ
แต่ก็คิดคิดไปคิดคิดมาผมก็แบบ ก็คงไม่ใกล้หรอกอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
<laughs> ด้วยความที่แบบไม่กลัวก็นั่งเล่นต่อไปอย่างเงี้ยครับเล่นเล่นไปเล่นบ้างนั่งดูทีวีอย่างเงี้ยครับ
เออ ครับ
ประมาณทุ่มหนึ่ง
อืม
อย่างเงี้ยครับแฟนผมก็เลิกงานแล้วกลับมาถึงบ้าน
อืม
อย่างเงี้ยครับ ประมาณทุ่มหนึ่งพอแฟนผมกลับมาถึงปั๊บเราก็มานั่งกันอยู่ตรงหน้าห้องรับแขกนั่นแหละครับ
ครับ
ซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่าบ้านหลังเนี้ยครับมันจะมีทั้งหมดสามชั้น
เออ
นะครับ จริงๆแล้วบ้านของแฟนผมอ่ะก็ยัง built-in ไม่เสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
อื
แต่
ม
ตรงชั้นล่างโซนห้องรับแขกห้องครัวแล้วก็ชั้นสามจะ built-in เสร็จหมดแล้วอยู่ได้แล้ว
อือฮึ ครับ
จะมีแค่ชั้นสองที่เป็นห้องนอนใหญ่
อืม
แต่ยังไม่ได้ built-in ก็คือยังยังไม่เสร็จยังไม่สามารถเข้าไปนอนได้
ครับ
พวกผมก็เลยจำเป็นจะต้องไปนอนชั้นสาม
อืม อืม
อย่างเงี้ยครับ พอแฟนผมกลับมาถึงอย่างเงี้ยครับผมก็นั่งเล่นกันอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
หน้าทีวีเล่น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 กันไปสักพัก
อือฮึ
แฟนผมก็นั่งเปิดคอมนะครับทำงาน
ครับ
ประมาณสามทุ่มกว่าๆครับหมามันหอนแบบเหมือนตอนห้าโมงเย็นเลยครับมันหอนแบบดังมาก
อืมๆ อืมอืม
ผมว่าหอนอยู่สักประมาณสิบห้านาทีได้นะครับ
โอ้โฮ นานนะน่ะ เออ
นานแล้วมันดังมาก
ครับ
แล้วมันดังมาจากมุมฝั่งหลังบ้านนะครับ
ซึ่งมุมฝั่งหลังบ้านเนี่ย ส่วนใหญ่พอนึกถึงโครงการบ้านจัดสรรเนี่ย หลังบ้านกับหลังบ้านมันจะติดกัน แล้วหลังบ้านของแฟนเราเนี่ย
ถูกต้องครับพี่
มันมีบ้านอยู่ข้างหลังอีกใช่เปล่า?
ใช่ครับมันก็จะมีบ้านอีกหลังหนึ่งชนกัน
อ้อ เออ
แล้วพอหมามันหอนมากๆผมด้วยความที่แบบโมโหอะครับผมก็แบบจะหอนทำไมนะผมก็เลยลุกขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ครับ เออ อืมๆ
ผมก็เลยลุกขึ้นปั๊บผมก็เดินไปเปิดประตูหลังบ้านนะครับ
ครับ ครับ
แต่ผมอะครับเป็นคนที่ตัวสูงใช่ไหมครับแล้วกำแพงหลังบ้านนะครับจะอยู่ประมาณไหล่ผม
อืม ครับ
อือฮึแล้วส่วนหัวของผมก็คือสามารถมองเห็นทะลุบ้านที่หลังบ้านชนกันนะครับ
อืม
มองเข้าไปข้างในได้เลย
ครับ
ตอนนั้นนะครับ บ้านอีกหลังหนึ่งที่หลังบ้านชนกับบ้านของแฟนผมอะครับ
อืม
มันโล่งหมดเลยครับพี่แต่มันมืด
อืม
ซึ่งมันมีแค่ไฟของซอยเท่านั้นที่มันส่องเข้ามา
ครับ
แล้วหมาก็ยังหอนอยู่อย่างนั้นนะครับ
อือฮึ
ผมก็ยืนดูอยู่ประมาณห้านาทีได้แล้ว พอพอผมยืนแล้วผมก็กำลังคิดว่าแบบก็ไม่มีคนอยู่อย่างเงี้ยครับอยู่ดีๆอะครับ
ครับ
ไอ้บ้านหลังนั้นนะครับไฟจากชั้นสองอะครับที่เป็นบันไดเดินลงมาชั้นหนึ่งมันก็เปิดมันก็ติดอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
แล้วพอไฟชั้นสองมันติดอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ผม แค่ประมาณห้าวินาทีอย่างเงี้ยครับก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอะครับ
อะฮะ ครับ
เดินลงมาจากชั้นสอง
อืม
ของบ้านหลังนั้น
ครับ
แต่เป็นผู้หญิงที่เหมือนกับเพิ่งอาบน้ำเสร็จอะพี่แบบหัวแบบเปียกอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ใส่ชุด ผมว่าผมว่าเป็นชุดนอนนะ
เออ
สีเทา
ครับ
เป็นผ้าแพร
อา
แล้วผมของเขาผมจะหยิกๆหน่อยแต่ว่าด้วยความที่มันเปียกอะครับน้ำก็จะหยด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 
ครับ
พอผมเห็นอย่างนั้นล่ะครับผมก็เลยแบบอ้าวมีคนอยู่นี่ผมก็เลยรีบปิดประตูอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
ผมก็เลยรีบปิดประตูผมก็เลยตะโกนถามแฟนว่า ข้างหลังนี่มีคนอยู่แล้วหรอ
อืม
อย่างเงี้ยครับแฟนผมก็บอกว่าคือด้วยความที่เขาไม่ได้สนใจด้วยแหละเขานั่งทำงานอะไรเงี้ยเขาก็ตอบมาบอกก็ไม่มีอย่างเงี้ยผมบอกอ๋อ
ครับ ครับ อืม
โอเค
อืม
<laughs> ผมบอกโอเคก็ไม่เป็นไร
เออ เออ
แล้วผมก็เลยบอกแฟนว่าถ้างั้นมันจะสี่ทุ่มแล้วว่าผมง่วงผมบอกผมขึ้นไปนอนก่อนนะอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
ผมก็เลยถือกระเป๋าอะครับขึ้นไปที่ชั้นสามซึ่งชั้นสองมันก็จะมีไฟบันไดใช่ไหมครับ
ครับ
ชั้นชั้นสามมันก็จะมีไฟบันไดอะไรเงี้ยครับ
อืม
พอผมเปิดไฟผมเปิดไฟบันไดเดินขึ้นไปถึงชั้นสองที่จุดพักแล้วผมก็จะไปเปิดไฟชั้นสามแล้วผมก็จะปิดชั้นสองแล้วก็มันสว่างชั้นสามอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
เดินไปปั๊บ ผมก็ขึ้นไปอาบน้ำอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
ตอนที่ผมอาบน้ำอะครับไอตัวกระจกในห้องน้ำอะครับที่มันเป็นเหมือนคล้ายๆช่องระบายอากาศอะครับ
อืม
มันเป็นมู่มันจะมีมู่ลี่บังใช่ไหมครับแล้วผมก็แง้มดูอย่างเงี้ยครับปรากฏว่า
อืม อืม
ห้องน้ำผมกับห้องน้ำของบ้านอีกหลังหนึ่งอะก็อยู่ชิดกันเลย
อ๋อ เหรอ เออๆ
ใช่ครับ
ๆ ๆ ๆ อือฮึ
คือมันเป็นจุดเดียวกันหมดเลยอย่างเงี้ยครับ
อือ ๆ ๆ
ผมก็ผมก็คิดในใจผมบอกโอ้ตายถ้าอย่างนี้สมมติมีใครแบบ ลืมปิดหน้าต่างนู่นนี่นั่นเดี๋ยวก็ได้เห็นกันหมดผมคิดแบบตลกตลกนะครับตอนนั้น
อื อ ๆ ๆ
อือ ผมอาบน้ำเสร็จปั๊บอะไรเงี้ยครับผมก็ด้วยความเหนื่อยผมก็เข้ามานอนในห้องแต่ตอนนั้นนะครับคือไฟหน้าห้อง ไฟหน้าห้องชั้นสามไฟในห้องชั้นสามแล้วก็ชั้นสองคือปิดหมด
ครับ
จะเปิดอยู่แค่ไฟชั้นหนึ่งที่แฟนผมนั่งอยู่ แต่ประเด็นก็คือไฟจากชั้นหนึ่งอะครับมันสามารถส่องผ่านช่องบันไดขึ้นมาเห็นชั้นสองชั้นสามได้หมดคือสว่าง
อืม ครับ
อย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
ผมก็เลยไม่กลัว ผมเข้าไปนอนใช่ไหมครับ นอนปั๊บประมาณเที่ยงคืนอย่างเงี้ยครับผมก็สะดุ้งตื่น
อืม อืม
ปวดฉี่อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ผมปวดฉี่ผมสะดุ้งตื่นปั๊บอย่างเงี้ย แล้วผมก็เลยเปิดไฟตรงหัวเตียงอะครับแต่ผมไม่ได้เปิดไฟในห้องนะครับ
อือฮึ
พอผมเปิดไฟหัวเตียงปั๊บ ผมก็นั่งให้ตาปรับแสงอะครับนิดหนึ่ง นั่งอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็โอเคตาปรับแสงได้แล้วผมก็เดินไปเข้าห้องน้ำ
ครับ
ตอนที่ผมเดินไปเข้าห้องน้ำอะครับไฟด้านหน้าห้องผมก็ไม่เปิด
อืม
แล้วผมอะครับไปหยุดอยู่หน้าห้องน้ำแล้วผมก็เนื่องจากเป็นคนหลับยากใช่ไหมครับ
ครับ
ผมถ้าเกิดเราเปิดไฟแล้วมันจะตื่นแล้วมันจะตื่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือ ๆ
ผมก็เลยตัดสินใจว่าไม่เปิดไฟในห้องน้ำดีกว่าเพราะว่าแสงไฟจากข้างนอกมันก็ส่องเข้ามาเห็นทุกอย่าง
อืม
นะฮะ ผมก็เลย บิดที่ลูกบิดประตูครับ
ครับ
แล้วก็เปิดเข้าไปจังหวะที่เปิดเข้าไปอะครับผมก็ต้องก้าวลงไปหนึ่งก้าวด้วย
อือฮึ
แล้ว บนชักโครกอะครับห่างกับผมสองก้าว
อืม
มีผู้หญิงที่ใส่ชุดสีเทาจากบ้านอีกหลังหนึ่งนั่งอยู่บนชักโครก
ครับ อืม
แล้วสภาพของเขาก็คือนั่งอยู่บนชักโครกซึ่งชักโครกอันนั้นนะครับมันห่างกับผมสองก้าว
อืม
แต่ผมก้าวไปก้าวหนึ่งแล้วครับที่มันจะเหลือแค่ก้าวเดียว
เออ ถูกต้อง ระยะประชิดแล้ว
คือถ้าเขายื่นมือมาเขาแตะหน้าผมได้เลย
ครับ
หรือผมยื่นไปก็คือแตะเขาได้เลยแต่เขานั่งแบบ
อืม
ชักโครกมันหันมาหน้าประตูพอดีไงพี่
อื อ ๆ ๆ ๆ
เขานั่งแบบ นั่งนิ่งๆอะครับแล้วก็มือสองข้างก็วางบนหน้าขา
ครับ ครับ
แล้วก้มหน้าแล้วก็หัวเปียก
เออ
แล้วน้ำก็หยดลงบนชุดคือผมเห็นทุกอย่างชัดเจนมาก
ครับ
ตอนนั้นนะครับผมเข้าใจคำว่าแบบขนหัวลุกอะ
อือฮึ
ผมเข้าใจเลยพี่ว่ามันเป็นยังไง
อื อ ๆ ๆ ๆ
ผมภาวนาในใจนะพี่ว่า
ครับ
อย่าเงยหน้านะอย่าเงยอย่างเงี้ย
เออ อือ
เออเขานั่งก้มอย่างเงี้ยครับแล้ว
ครับ อืม
คือน้ำมันก็หยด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 ทุกอย่างอย่างเงี้ย
อื อ ๆ ๆ
ผมยืนอยู่ตรงนั้นประมาณสามสิบวินาทีอะครับ
โอ้โฮ นานนะน่ะ
นานครับพี่
เออ
คือมันก้าวไปไหนไม่ได้ครับพี่คือมันมันใกล้มากเลยอะพี่
มันอยู่ในอารมณ์ช็อกอะเนาะ มัน อื้อฮือ อืม
ใช่ครับ
ครับ
แล้วคือตอนนั้นมือผมก็จับอยู่ที่ลูกบิดประตูนะครับ
ครับ
ผมก็เลยโอเค ตั้งสติได้แล้วก็
อืม
เอานะเออผมก็เลยถอยถอยเท้าออกมาครับแล้วก็ปิดประตูเลย
ครับ เออ
อ่าฮะแล้วก็คือนั่นหมายความว่าเขาก็อยู่ในห้องน้ำ
<chuckles> เออ ๆ
ผมอะครับตัวสั่นหมดเลยตอนนั้นแล้วผมอะก็เดินมาที่ราวบันไดชั้นสามอะครับแล้วผมก็มองลงไปข้างล่างเห็นว่าไฟยังเปิดอยู่อย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืม ๆ
ผมก็เลยตะโกนถามแฟนว่า
ครับ
มันดึกแล้วทำไมยังไม่นอนจะนอนหรือยังอย่างเงี้ยครับ
เออเออ
แฟนผมก็ตะโกนขึ้นมาว่าเนี่ยเนี่ยกำลังจะขึ้นนอนแล้วแล้วผมก็เลยถามว่าอาบน้ำหรือยัง
ครับ
อย่างเงี้ย
เออ
เขาเลยบอกว่ายังผมก็เลยบอกว่าอาบชั้นสองเลยนะชั้นสามห้องน้ำมันเปียก
อื ม อืม ๆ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  นะฮะ
อือฮึ แล้วผมก็เลยเข้าไปนอนคือตอนนั้นเรื่องปวดฉี่ผมหายไปเลยนะครับพี่
โอ้โฮ เป็นพี่ก็หายครับ พูดตรง ๆ แบบ
มันหายไปเลย
เออ
ผมก็เลยเข้าไปนอนแล้วสักประมาณครึ่งชั่วโมงแฟนผมอาบน้ำตืดตืดตืดเสร็จ
อืมๆ
อาบชั้นสองนั่นแหละครับแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็
ครับ
ขึ้นมาพอขึ้นมานอนบนเตียงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา
แล้วผมบอกว่าปิดไฟหัวเตียงแล้วนะเขาบอกอ่าโอเคปิดไฟแล้วก็นอน
อืม ๆ อืม
นอนไปจนเช้าแต่ผมไม่เล่าให้เขาฟังนะครับ
ครับ อืม
ผมกลัวว่าเขาจะกลัว
ครับ
คราวนี้ทั้งสัปดาห์นั้นนะครับผมก็เลยจำเป็นจะต้องไปนอนเป็นเพื่อนเขาเพราะกลัวว่าเขาจะเจอ
ทั้ง ๆ ที่เรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่า มันมีอะไรที่บ้าน
ใช่ครับ
โอ้โฮ
แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งอะครับที่ผมพอไปถึงผมก็เดินไปอะครับไปหน้าบ้านหลังนั้นนะครับ
อา ครับ อืม อืม
หลังที่ผมเห็นผู้หญิงตอนแรกเลยอะครับ
ครับ
ผมก็เดินไปหยุดหน้าบ้านสักประมาณช่วงห้าโมงเย็นอย่างเงี้ยครับ
เออ
เผอิญว่าพี่รปภอะครับเขาปั่นจักรยานมาอย่างเงี้ยครับ
<clears throat> อืม อืม ๆ
ผมก็เลยถามว่าพี่ครับบ้านหลังนี้มีคนอยู่แล้วหรอ
อืม
อย่างเงี้ยครับเขาก็เลยบอกว่าหลังนี้ไม่มีนะครับคุณซอยนี้จะมีแค่หลังที่หนึ่งสองสามข้างหน้าหน้าปากซอยไกลๆผมบอก
อืม ครับ เออ
อ๋อโอเคไม่เป็นไร
เออ แล้วหลัง ข้างหลังเราไม่มีคนอยู่
ผม พี่ครับพอพอไปเห็นบ้านตอนกลางวันรู้เลยว่าไม่มีคนอยู่แน่นอนเพราะไม่มีผ้าม่านทุกอย่างคือสว่างใสยังไม่ได้แต่งอะไรเลย
<chuckles> คือบ้านเปล่า ๆ เปลือย ๆ เลย แต่เสร็จเลยแล้วล่ะเออ
บ้านเปล่าๆเลยแล้วก็ล็อก ล็อกกุญแจสองครั้งด้วยครับข้างหน้าสองสองอันนะครับ
เออ ๆ ๆ
อือฮึ ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ครับพอผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ผมผมไม่เจออีกเลยนะครับ
ครับ อืม ครับ
ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ผมจำได้เป็นวันเสาร์แล้ววันเสาร์
อืม
ผมจำเป็นจะต้องมีเรียนชดเชยตอนเช้าอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ผมก็ไปเรียนตอนเช้าผมออกจากบ้านประมาณหกโมงเช้าอย่างเงี้ยครับ
อืม ๆ
แล้วพอวันเสาร์แฟนผมก็จะแบบมีนัดไปทานข้าวกับเพื่อนตอนเที่ยงนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ผมเรียนเสร็จประมาณบ่ายโมงบ่ายสองผมก็กลับมาก็ไม่เจอใคร
อืม
ผมก็เลยโทรไปถามแฟนเขาบอกว่าอ๋อเนี่ยเขากินข้าวอยู่ที่ห้างนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาบอกเดี๋ยวจะกลับเย็นๆผมบอกอ่ะโอเคได้ไม่เป็นไรผมก็เลยด้วยความเหนื่อยอะครับ
อือฮึ
คือเหนื่อยมาก
อืม
ก็เลยทิ้งตัวลงนอนบนโซฟาที่ห้องรับแขกอะครับ
ครับ
ก็คือนอนเลยอย่างเงี้ยครับแล้วก็หลับไปเลย
อืม
พอหลับไปอะครับผมก็ฝันคราวนี้มันเป็นความฝันแต่ในความฝันของผมก็คือผมอะครับฝันว่าผมอะนอนอยู่ตรงนั้นแหละ
อยู่ในห้องนอนชั้น สาม อืม
ไม่ไม่ครับก็คือนอนอยู่ตรงโซโซฟาข้างล่างคือวันนั้นแหละ
อ้อ อาอ้อ ๆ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 
ผมฝันว่าผมนั่นแหละคือนอนอยู่ตรงนั้นแล้วอยู่ดีๆอะครับไอโซฟากับบันไดที่ลงมาจากชั้นสองหรือชั้นสามอะครับมันจะตรงข้ามกันเนี่ยครับ
ครับ อืม อืม อืม
อยู่ดีๆก็ค่อยๆมีเท้าอะครับเดินลงมาจากชั้นสอง
เออ
จะเห็นเป็นเท้าเปล่าๆก่อนผมก็เลยสะดุ้งในฝันนะครับผมก็เลยสะดุ้งตื่นแล้วมันเริ่มเห็นเท้าเปล่าๆแล้วเริ่มเห็นเป็นชายผ้าสีขาวๆแล้วมันก็ลงมาเรื่อยๆทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นเป็นผ้าถุงสีขาวอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม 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 ครับ เออ
เริ่มเห็นเป็นมือเริ่มเห็นเป็นเสื้อแขนเสื้ออย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
มันเป็นชุดเหมือนชุดแม่ชีอะครับที่สีขาวทั้งชุดเลยอะ
เออ
แต่ประเด็นก็คือพอเขาเดินลงมาให้เห็นทั้งหมดทั้งหน้าเขาอะครับ
ครับ
ส่วนหัวของผู้หญิงคนนั้นนะครับ
เออ
จะสูงขึ้นประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะครับพี่
ฮะ โอ๊ย เหมือนกะเหรี่ยงคอยาวแบบเนี้ยนะ
เฉพาะส่วนหัวนะครับไม่ใช่คอส่วนที่เป็นหน้าผากขึ้นไปอะครับ
เออ อ๋อ อ๋อเหรอ โอ้โฮ เดี๋ยว ๆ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  จริงสิ
ใช่ครับสูงขึ้นไปหนึ่งไม้บรรทัดเลยพี่
เออ เออ ๆ ๆ ๆ แล้วไงต่อ ไงต่อ
ในพอในฝันในฝันผมผมก็ในฝันนะครับผมก็เลยลุกขึ้นนั่งแล้วผมก็ถามว่าคุณป้าคุณป้าเป็นใครคุณป้าเข้ามาได้ยังไง
ครับ เออ
อืมเขาไม่พูดอะไรกับผมเลยครับ
ครับ
เขาก็เดินลงมาเรื่อยๆเดินลงมาเรื่อยๆแล้วผมก็เลยลุกขึ้นยืนผมบอกคุณป้าเข้ามาได้ยังไง
อืม
นี่มันไม่ใช่บ้านคุณป้าเข้ามาได้ยังไง
ครับ ครับ
เขาไม่พูดกับผมแล้วเขาอะครับเลี้ยวขวาแล้วมุ่งตรงไปที่ครัว
เออ
นะครับมุ่งตรงไปที่ห้องครัวซึ่งเขาอะครับมุ่งตรงไปที่ตู้เย็น
เออ
แล้วเปิดตู้เย็น
ครับ
ผมเป็นคนที่ชอบวางแก้วน้ำในตู้เย็นมากครับพี่
อืม
แล้วผู้หญิงคนนั้นนะครับเขาก็หยิบแก้วน้ำแล้วหยิบขวดน้ำมาแล้วก็เทน้ำดื่มสองครั้ง
ครับ
หลังจากนั้นเขาก็ปิดตู้เย็นแล้วเขาก็จะเดินขึ้นชั้นสองไปซ
อืม คึรับ
่งในฝันนะครับผมก็พยายามวิ่งตามครับว่าคุณป้าคุณป้าเป็นใครเข้ามาได้ยังไง
<coughs> อืม อืม
เข้ามาทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
จากชั้นสองอะครับผมวิ่งตามขึ้นไปวิ่งวิ่งวิ่งตามขึ้นไปเขาก็ขึ้นผ่านชั้นสองไปจนไปถึงชั้นสาม
เออ
เขาไปหยุดหน้าห้องนอนที่ผมนอนตอนแรกอะครับ
ครับ ครับ
ผมยืนห่างกับเขาประมาณสามสี่ขั้นบันไดอะครับ
อืม
แล้วคุณป้าคนนี้ครับ ก็หันไปทางด้านห้องน้ำที่ผมเจอครับ
อืม อืม
ปรากฏว่าห้องน้ำนั้นด้านหน้าห้องน้ำอะครับ
ครับ
ก็มีผู้หญิงชุดสีเทาแล้วตัวเปียกยืนอยู่หน้าห้องน้ำ
คนที่เราเห็นตอนเปิดประตูไปตอนแรก
ตอนแรก
เฮ้
ใช่ครับ
ย อือ ๆ ๆ
มันจะเป็นสองตัวละครก็คือชุดสีขาวและชุดสีเทาอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับครับ ครับ
พอคุณป้าคนนั้นหันไปมองผมก็เลยหันไปมองด้วยในฝันนะครับ
เออ
แล้วคุณป้าคนนั้นก็เลยพูดขึ้นมาว่า
ครับ
เธอเข้ามาอยู่ได้ยังไงเธอเข้ามาไม่ได้เขาพูดอย่างเงี้ยครับก็พูดแบบนิ่มๆอะครับ
เออ เออ ครับ
เธอเข้ามาอยู่ไม่ได้เธอออกไปนะ
อืม
ผู้หญิงคนที่เสื้อสีเทาอะครับที่ยืนเปียกอยู่ทั้งตัวครับ
อืม
ก็ค่อยๆเดินผ่านหน้าคุณป้าคนนั้นมาครับ
ครับ
แล้วก็เดินปัดไหล่ผมในฝันนะครับเดินปัดไหล่ผมแล้วก็เดินลงไปชั้นสองชั้นหนึ่งแล้วก็เดินออกหน้าบ้านไปเลยผมก็เลยสะดุ้งตื่นเนี่ยครับ
อืม ครับครับ
ซึ่งพอผมสะดุ้งตื่นนะครับพี่สิ่งแรกที่ผมทำก็คือผมไปเปิดตู้เย็นปรากฏว่าในตู้เย็นนะครับ
เออ อืม
ตำแหน่งของแก้วน้ำอะครับมันเหมือนกับในฝันเป๊ะ
<coughs> อย่าบอกนะว่า มันขยับจากจุดเดิมที่เราวางไว้
มันคือตำแหน่งเดียวกันเลยอะครับพี่ที่ผมเห็นในฝันอะเขาวางยังไงคือมันวางไว้อย่างนั้นเลยอะ
อา <chuckles> น้ำพร่องลงไปไหม?
เออคือผมไม่ได้สังเกตนะครับเรื่องเรื่องน้ำผมไม่ได้สังเกตคือตอนนั้นผมกำลังตกใจเรื่องแก้ว
เออ เออ ครับ
ผมกำลังตกใจเรื่องแก้วเพราะว่าปกติอะครับมันจะมีช่องที่วางแก้วแล้วผมจะเป็นคนเดียวที่วางแก้วน้ำในตู้เย็น
เออ ๆ <coughs> อืม
แต่ตอนนั้นนะครับในฝันผู้หญิงคนนั้นเอาไปวางไว้ที่ช่องธรรมดาแล้วพอผมตื่นขึ้นมาแก้วก็วางอยู่ที่ช่องธรรมดาเหมือนกัน
โอ้โฮ เออ ๆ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  แล้วยังไงต่อต้นน้ำ ยังไงต่อครับ?
แล้วคราวนี้ผมคือด้วยความที่ตอนนั้นก็เริ่มกลัวแล้วอย่างเงี้ยครับก็เลยพยายามอย่างเงี้ยครับพยายามพยายามคิดว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยครับก็มานั่งพอตื่นขึ้นมาแล้วก็นั่งอยู่ตรงโซฟาแล้วไปเห็นไปเห็นตรงตรงบันไดอะครับ
ครับ เออ ครับ
อืม
<clears throat>
ตรงไปเห็นตรงบันไดเป็นแบบเหมือนตีจูเอียะพี่
อืม
แล้วผมก็แค่กำลังคิดว่าเอ๊ะหรือว่าผู้หญิงคนที่ชุดขาว
อืมๆ
คือเจ้าที่
ครับ
ผมพอพอแฟนผมกลับมาครับพี่ผมก็เลยถามว่าทำไมเพิ่งเห็นไอ้ตีจุยะอันเนี้ยเพิ่งมาวาง
อืม
เขาบอกว่าอ๋อใช่เพิ่งเอาออกมาวางได้เมื่อวานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็เลยบอกว่าอ๋อก็คิดว่าผู้หญิงชุดขาวน่าจะเป็นเจ้าที่แต่ผู้หญิงชุดสีเทาผมไม่รู้ว่าเป็นใครจนปัจจุบันบ้านหลังที่ผมเห็นผู้หญิงชุดสีเทาตอนแรก
ครับ
ก็ยังไม่มีคนอยู่นะครับ
เดี๋ยว สิบเอ็ด ปีแล้วนะต้นน้ำ
ใช่ครับพี่ไม่มีคนอยู่
ขายไม่ได้เลยเหรอ?
คือมันขายออกไปแล้วครับ
แต่ไม่มีใครมาเข้ามาอยู่
ใช่ครับ
คือปัจจุบันนี้ต้นน้ำก็ไป
แต่ผมรู้
ๆ มา ๆ อยู่ที่บ้านแฟนอยู่ตลอดเวลา ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ ตอนนี้แฟนผมอะเขาก็จะอยู่ตลอดอยู่แล้วแหละแต่ว่าหลังจากที่ผมเจอครั้งนั้นนะครับ
เออ ครับ
แล้ว
<clears throat>
จนผมมั่นใจอะครับว่ามันไม่มีอีกแล้วผมถึงจะกล้าเล่าให้เขาฟังประมาณเดือนสองเดือนหลังจากนั้นแล้วอะครับถึงจะกล้าเล่าให้เขาฟัง
อืม อืม ครับ พอเล่าให้เขาฟังแล้วเนี่ย เขาว่ายังไงบ้าง ณ ตอนนั้น
เขาคือจริงๆเขาก็เป็นคนกลัวนะครับแต่เขาเนื่องจากเขาไม่กลัวเอ้ยเขาไม่เจออย่างเงี้ยครับ
อ้อ
อืมฮึมันก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไร
นะครับ เออ ๆ เราก็เลยไม่รู้ว่า ผู้หญิงชุดสีเทาที่ตัวเปียกน้ำนั่นเขาคือใคร แต่ว่า อะ
ใช่ครับ
ที่แต่งกายลักษณะแม่ชีเนี่ย เราคิดว่าเป็นเจ้าที่ แต่เป็นเจ้าที่ก็
ผมคิดว่า
ก็เป็นเจ้าที่ที่ต้องใช้คำว่าแปลกมากนะ ปกติเราก็ไม่เคยเจอคนที่แบบว่าเห็นเจ้าที่แล้วเจ้าที่หัวศีรษะสูงแบบหัวยืดยาว
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
นึกถึง นึกถึง <tsk> ยาบวชหาย นึกถึงเอเลี่ยนแบบนั้นน่ะ
ใช่ครับพี่แต่หน้าตาเขาเป็นคนดีมากเลยอะครับ
เอ อ <coughs> เหรอครับ
ใช่ครับเป็นคุณป้าคือผมจำหน้า หน้าปัจจุบันตอนเนี้ยครับ ผู้หญิงคนนั้น
อืม อืม
ตอนที่ผมเห็นในฝัน
อืม
ทั้งทั้งชุดขาวและชุดเทา ผู้หญิงชุดเทาเนี่ยผมจะเห็นหน้าในฝันผมยังจำหน้าได้ดีเลยครับพี่จำหน้าได้ทั้งสองคน
อืม อืม
ผมลอง ผมลองไปถามรปภหมู่บ้านนะครับตอนนั้นนะครับผ่านไปสักเดือนอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าพี่ครับแถวนี้
อืม อืม
เคยมีคนเคยมีข่าวคนตายหรอหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
อืม
พอดีพี่เขาบอกว่าเขาก็ไม่ทราบเหมือนกับเป็นรปภที่เป็นชุดที่พอบ้านสร้างเสร็จก็เป็นชุดนี้มาอยู่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ นะครับ
เขาก็เลยไม่มีข้อมูลเหมือนกัน
เออ ๆ ๆ ๆ ก็แปลก เพราะปกติแล้วเนี่ยในศาลตี่จู้เอี๊ยะเนาะ ก็จะไม่มีตัวรูปปั้นที่เป็นผู้หญิงด้วยซ้ำไปนะ
ใช่ครับ
อะฮะ
ผมก็คือผมมาสงสัยไปหลายอย่างมากแต่ผมคิดว่าเขาก็คงเป็นเจ้าที่แหละพอพอพอเขาดูแบบเป็นคนดีเข้ามาช่วยไล่ผู้หญิงอีกคนหนึ่งไปอย่างเงี้ยครับ
อืม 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 ๆ ๆ เออ อันนี้แปลกมาก อันนี้แปลก แปลกมาก เออ แต่ถ้าก็ใช้ตั้งแต่วันนั้นที่เราฝันมาจนกระทั่งผ่านมา สิบเอ็ด ปีเนี่ย แฟนเราก็ไม่เคยเจอ ไม่เคยเห็นผู้หญิงชุดเทานั้นเลย ตัวเราเองก็ไม่เจอนะครับ
ไม่ครับ
เออ ๆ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  แสดงว่าเขาคงจะออกไปจริง ๆ แหละนะครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะสาเหตุตนใด ก็
ใช่ครับ
เขาถึงเข้ามาอยู่ที่บ้านเรา แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุอันใดว่า ไอ้บ้านข้างหลังนั้นที่เราเจอเขาครั้งแรกเนี่ย
ครับ
ทำไมถึงไม่มีคนมาพักอาศัยเลย
อืม แต่ว่าบ้านด้านหลังอันนั้นนะครับผมรู้มาเพียงแค่ว่าคนที่เป็นเจ้าของคือผู้หญิงแค่นั้นเองแต่ไม่รู้ว่าใคร
อืม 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 อืม
อือฮึ
นะฮะเออ แปลกแปลกมากแปลกมากแปลกมากนะฮะ นั่นคือเรื่อง
แล้วก็น่ากลัวด้วยครับ
โอ้โหน่ากลัวดินึกภาพตามแล้วแบบเฮ้ย นะฮะผมพี่อะช็อกอีช็อตไหนรู้ป่ะ อีช็อตที่เปิดประตูห้องน้ำเข้าไปแล้วเจอเขานั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
ตัวห้องนอน
เป็นพี่พี่ก็คงแบบ
พี่ครับคือ
โอ้โห
มันเหมือนคนนั่งกันอยู่ตรงหน้าเลยอะพี่มัน
ยัง เออ
คือมันใกล้มากอะมันได้กลิ่นทุกอย่างหมดเลยอะครับ
เออ
อืม
เข้าใจอารมณ์เลยเป็นพี่พี่ก็คงจะแบบว่าบ้านนะเราก็ด้วยความคุ้นชินเราเนาะเราก็จะทำตัวตามปกติอะไรแบบเนี้ยเข้าห้องน้ำเปิดไปเสร็จปุ๊บเราก็ไม่ทันมองหรอกเพราะว่าเอ้ยเราอยู่คนเดียวเปิดไปมันก็ต้องไม่มีใครอะเปิดไปปุ๊บ
ใช่ครับ
ไอ้ยา
ก็เจอเลย
แล้วเรานึกสภาพว่าต้นน้ำเองบอกว่าค้างอยู่สามสิบวิสามสิบวินี่เป็นเวลาที่นานมากนะ
นานครับ
นานมากเลยนะกั้นหายใจยังแบบยังไม่ได้เลยนะสามสิบวิอ่ะ
คือ คือจริงๆตอนนั้นที่ผมค้างอยู่ประมาณนั้นนะครับเนื่องจากผมพยายามจะตั้งสติแล้วดูว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง
อืม อืม
แต่เขานั่งก้มหน้าซึ่งผม
มองไม่เห็น
พยายามอย่าให้เขาเงย เพราะผมกลัว
อืม แล้วนึกสภาพแล้วนะตอนนั้นน่ะที่เรากำลังลุ้นอยู่ว่าอย่างเงยนะมึงอย่างเงยนะ แล้วอยู่ดีๆเขาเงยขึ้นมาแล้วแบบโอ้โหแล้วผมที่มันเปียกน้ำอ่ะคุณผู้ฟังลองนึกภาพตามผมเปียกน้ำอ่ะแล้วกว่ามันจะขึ้นมาพอขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะค่อยๆแหวกออกมาเอง โอ้ยภาย
ใช่พี่มันเป็นอย่างนั้นเลยครับ
ภายใต้ ภายใต้เส้นผมนั้นใบหน้าของเธอจะเป็นยังไงวะ โอ้ยไม่อยากจะคิด เฮ้ยขนลุก
แล้ว อีกอย่างหนึ่งครับพี่ไอ้พรมพรมที่ปูอยู่ใต้ชักโครกคือเปียกหมดเลยนะครับ
อืม เหรอ
แต่ประเด็นก็คือห้องน้ำแยกโซนเปียกแห้งชัดเจนไม่ได้ใกล้กันเลยนะครับ
เออ โอ้ย
ผมจำทุกอย่างได้ดีเลยพี่จำได้ดีจริง
อืม สุดเว้ยต้นน้ำเรื่องเนี้ยน่ากลัวมากน่ากลัวมากนะฮะ
ๆครับ
เห็นแค่ช็อตเดียวช็อตนั้นน่ะก็เป็นภาพจำแล้วอะบอกเลย เออ
ผมจำมากพี่
เออฮะจำจนวันตายอะเป็นพี่จำไม่มีวันลืมแน่นอนนะครับนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลต้นน้ำนะที่ไปเจอไปเจอมานะ
ใช่ครับ ครับผม
โอ้โหเรียกว่าเป็นการเล่าครั้งแรกที่พี่จะบอกว่า เก่งมากเก่งมากตบมือให้ตบมือให้
<laughs>
สุดมากเลยสุดมากเลยนะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นอกจากเหตุการณ์นี้ต้นน้ำพี่ขออนุญาตถามหน่อยว่าแล้วเรื่องราวอื่นนะเคยมีเจอเจอบ้างมาในชีวิตที่ผ่านมา
หนักกว่านี้ก็มีนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างจะยาว
อ่ะ
เลย เก็บไว้เล่าโอกาสหน้าดีกว่า
คราวหน้าไปเรียบเรียงเอาเรื่องนี้มาแล้วก็กลับมาเล่าให้พวกพี่ฟังอีกนะ
ได้เลยครับยินดีมากครับพี่
ยินดีมากยินดีมากยินดีต้อนรับต้นน้ำเข้าสู่บ้านเดอะช็อคด้วยขอบพระคุณมากๆจริงๆนะฮะไว้คราวหน้าคราวหลังยังไงเนี่ยมาสร้างความหลอนให้กับพวกพี่อีกนะ
ครับ ขอบคุณครับ ได้เลยครับพี่
จัดไปต้นน้ำขอบพระคุณมากสำหรับเรื่องราวเรื่องนี้นะครับไว้เจอกันคราวหน้า
ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ